ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พาคุณผู้ชมนะครับไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับว่าด้วยเรื่องไฟไหม้ปริศนาที่เมื่อกี้คุณคิงพูดถึงแล้วครับรอบนี้ไม่ปริศนาธรรมดานะครับมันปริศนาพิเศษเพราะทำไมมีเรื่องของต้นกล้วยแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์เอ้ามันเกี่ยวกันยังไงไปรับชมครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หกหมู่สองตำบลอู่ทองที่สุพรรณบุรีเมื่อหลานชายของเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าเขาได้กลิ่นควันก็เลยไปไล่ตามดูซึ่งคนแรกก็คือหลานชายเจ้าของบ้านชื่อวัชรพลเป็นคนแรกที่เห็นไฟไหม้ก็เลยรีบไปเอาสายยางมาฉีดน้ำดับไฟครับก่อนพบว่าไฟเนี่ยมันไหม้ที่นอนแล้วก็แอร์แอร์เครื่องปรับอากาศเสียหายทั้งๆที่แอร์เนี่ยก็ไม่ได้เปิดด้วยนะเอาแล้วไงและทีนี้เจ้าของบ้านครับนางเจริญบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ก็มันมันหายหรือมันตายครับ
มันมีความแปลกมาก่อนหน้านี้แล้วคือตอนปีห้าเก้า
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนั้นปลูกไว้กี่ต้นครับ
ไฟก็ลุกแบบนี้แหละครับแล้วไม่ใช่ลุกแค่ครั้งเดียวแบบรอบนี้ลุกเป็นสิบครั้งจนที่บ้านบอกทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวต้องนิมนต์พระอาจารย์มาปัดเป่าทำพิธีจนหลวงพี่บอกว่า เนี่ยโยมไปปลูกต้นกล้วยสี่ทิศรอบบ้านเหนือใต้ออกตกนะพอปลูกปุ๊บไฟหยุดไหม้เลยครับคุณผู้ชมครับผ่านมาห้าปีรอบนี้จู่ๆมีไฟไหม้อีกครั้งแล้วพอไปสังเกตดูต้นกล้วยด้านทิศใต้หายไปพอดิบพอดีด้วยเอาแล้วไงจุ้ยฟังเสียงครับ
กล้วยที่ปลูกข้างในตอนนี้มันไม่
ก็มันมันหายหรือมันตายครับ
ไม่รู้มันกัน
ปลูกไว้กี่หมู่บ้าน
สี่สี่มุม
ใครให้ปลูกครับ
พระ พระเข้ามาทำพิธีให้ แล้วก็ให้ปลูกสี่มุมก็ต้องแต่ปลูกหมาก็ไม่ไม่มีเรื่อง ไม่เกิดเหตุ
แล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เมื่อวานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรได้บ้างคือตอนนี้ครับมองได้สองมุมมุมแรกคือหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อเรื่องพลังงานลึกลับไฟปริศนาถ้าเป็นอย่างนี้คงต้องรีบปลูกต้นกล้วยที่มุมที่หายไปก็คือมุมที่สองก็คือมุมที่ทิศใต้ครับส่วนมุมที่สองคืออะไรเรื่องวิทยาศาสตร์นั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้าจากแอร์ลัดวงจรที่เขาคาดการณ์ว่าเป็นไปได้ไหมแต่คำให้การเขาบอกว่าอะไรบอกว่าแอร์ไม่ได้เปิดเครื่องอยู่ไงเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรืออีกกรณีหนึ่งคืออะไรจะคลับคล้ายคลับคลากับคดีไฟปริศนาในหลายๆที่หลายๆจังหวัดที่ผ่านมาว่าเนี่ยมีคนน่ะไปแอบจุดถ้าเป็นแบบนี้วิธีการง่ายคือต้องติดกล้องวงจรปิดให้ช่วยจับภาพครับแต่เอาเป็นว่าเช้าวันนี้ทางเจ้าของบ้านบอกเครียดเครียดเมื่อคืนนี้นี่
ก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยต้นกล้วยเนี่ยหายไปนานไหม
นอนนอกบ้านกันเลยนะสามคนนะแม่กับลูกนะหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่ดีระแวงว่าไฟจะไหม้หมดบ้าน อ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์วันนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพิ่มเติมครับก็ได้แต่หวังว่าจะมีคำตอบเนี่ยมาให้เจ้าของบ้านได้สบายใจหายห่วงแก้ปัญหาทุกเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาหน่อยละกันนี่คือข่าวจริงก่อนละครประจำวันนี้ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ